นี่ครับหลายๆท่านก็เคยสงสัยนะครับว่า ข้าวโพดต้มที่ตลาดนะครับทำไมต้มได้น่าทานนะครับเมล็ดเต่งตึงนะครับ ก็คลิปนี้ ผมจะมาแชร์เคล็ดลับวิธีนะครับที่ ทำให้เมล็ดข้าวโพดเราที่ต้มออกมาแล้วเต่งตึงนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์วิธีการต้มข้าวโพดยังไงให้เมล็ดเต่งตึงครับก็ขั้นตอนแรกก็ นำข้าวโพดดิบนะครับมาล้างทำความสะอาดนะครับจากนั้นก็ตั้งน้ำไว้ให้เดือดนะครับ นี่ครับก็เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับก็น้ำหนึ่งลิตรน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมใช้สามลิตรก็ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้น นะครับเมื่อน้ำร้อนแล้วเราเอาข้าวโพดลงไปนะครับรอสิบนาทีนะครับก็จะสุกพอดีนะครับ นี่ครับเรารอไปสิบนาทีนะครับก็จะสุกพอดีนะครับจากนั้นนะครับเคล็ดลับเลยครับตรงนี้นะครับที่จะลืมไม่ได้นะครับที่ทำให้เมล็ดข้าวโพดเราเต่งตึงก็คือ อ่าเมื่อข้าวโพดเราสุกแล้วนะครับรีบเอามานอกน้ำที่อุณหภูมิปกตินะครับก็จะเป็นน้ำก๊อกหรืออ่า น้ำถังเรานะครับนี่ครับก็แช่ไว้ให้เขาเย็นนะครับ ก็จะ เราก็จะสามารถเก็บข้าวโพดเรา นะครับทั้งวันให้เมล็ดเต่งตึงสีสันสวยงามน่าทานนะครับ นะครับก็ดูเมล็ดนะครับเต่งตึงมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ